สวัสดีค่ะ พบกับมิ้วเขมสรหนูขาวค่ะ เรามาพบกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาสบายๆแบบนี้ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการ Drive it Easy สนุกขับสนุกรู้ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ค่อนข้างมากนะคะ แน่นอนค่ะ ส่งผลกระทบกับสุขภาพของเรา นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการขับรถทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดี เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมิวจะมาพูดถึงความปลอดภัยในการขับรถผ่านฝุ่น PM สองจุดห้า ซึ่งเป็นความปลอดภัยสำหรับสุขภาพเราเอง และต่อการเดินทางด้วยค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเมื่อเราขับรถปิดกระจกทุกบาน และเปิดแอร์โหมดหมุนเวียนอากาศภายในตลอดเวลา ฝุ่น PM สองจุดห้า จะสามารถเข้ามาในรถเราได้หรือไม่ ซึ่งก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่ารถยนต์ในปัจจุบันนี้ค่ะก็จะมีไส้กรองหรือว่ากรองแอร์ที่สามารถดักจับหรือกรองฝุ่นละอองขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ ซึ่งสามารถป้องกันมลพิษขนาดเล็ก ฝุ่นละอองบนท้องถนน ควันไอเสียทั่วไป เพื่อไม่ให้เข้ามาภายในห้องโดยสารได้ ดังนั้นนะคะก็จะสามารถกรองฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ค่ะ แต่ก็อาจจะมีฝุ่นละอองบางส่วนที่เล็ดรอดเข้ามาภายในห้องโดยสารได้บ้างนะคะ ดังนั้นก็แนะนำให้ใส่หน้ากากที่สามารถช่วยป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า เอาไว้ด้วยอีกชั้น ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้ค่ะที่สำคัญนะคะ ควรหมั่นตรวจเช็คทำความสะอาดระบบแอร์ เปลี่ยนไส้กรองแอร์อย่างน้อยปีละครั้ง หรือว่าทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรค่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของการขับขี่ผ่านพื้นที่ที่มีฝุ่น PM สองจุดห้า เยอะๆอะค่ะ จะต้องขับรถอย่างไรเพื่อความปลอดภัย มีดังนี้นะคะ ให้เปิดไฟหน้ารถและไฟตัดหมอก เพื่อให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นบนท้องถนนได้ดีขึ้น ให้ลดความเร็วในการขับรถลง และให้เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากกว่าปกตินะคะเพื่อลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุชนท้าย มันทำความสะอาดกระจกหน้ารถตลอดการขับรถผ่านหมอก ไม่แซงหรือเปลี่ยนช่องทางในระยะกระชั้นชิด และไม่ขับรถคร่อมช่องทางจราจรค่ะ เมื่อต้องขับรถผ่านทางแยก ให้ชะลอรถและระมัดระวังเป็นพิเศษ ปิดเครื่องเสียงภายในรถเพื่อให้ได้ยินเสียงรถบริเวณรอบข้างมากขึ้น ให้สัญญาณไฟล่วงหน้าก่อนเปลี่ยนเส้นทางหรือช่องทางการจราจรบีบแตรเมื่อจำเป็นค่ะ เพื่อเป็นสัญญาณสื่อสารกับรถคันอื่นๆ ส่วนกรณีที่จอดรถขณะรถติดหรือจอดติดไฟแดง ให้เหยียบเบรกไว้เสมอนะคะ เพื่อเป็นสัญญาณเตือนรถคันข้างหลัง หากรถเสียให้รีบนำรถเข้าไหล่ทาง และเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินไว้ เพื่อเป็นการเตือนให้รถที่ขับผ่านไปมาได้รับทราบค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ หลีกเลี่ยงการจอดรถในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM สองจุดห้า เยอะๆค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้รถคันอื่นที่ผ่านไปผ่านมามองไม่เห็นรถของเรานะคะ ต้องขอบคุณ Mazda ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องของการใช้รถไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ส่งคำถามมาได้เลยค่ะ Inbox มาได้ทาง Facebook Mazda Thailand มิวจะรีบหาคำตอบมาให้นะคะ วันนี้มิวและรายการ Drive it Easy สนุกขับ สนุกรู้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ